ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราได้มีลูกเรามีสุวรรณนะครับไปค้าแข้งที่สนามมหาราชถึง2ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับ ชิงเดิมพัน1,100,000นะครับ ซุ้มเกษตร18นะครับ เสียเปรียบนะครับ เสียเปรียบรูปร่างได้เห็นได้ชัดเลยนะครับได้คู่ชนล้านนะครับก็เป็นเลิกนะครับ4ยกนะครับเป็นต่อนะครับก็เสียเปรียบแต่ก็กลับมาเป็นต่อ ก็แสดงได้เห็นว่าไก่เราชนพม่าเป็นพม่าตีไทย ที่มีฝีมือนะครับถึงจะเลิกนะครับแต่ก็ เป็นต่อนะครับเพราะว่าไก่เก่งชนล้าน อีกตัวหนึ่งนะครับของสิงห์มัดสั่งนะครับเจ้าจอมโหดนะครับวันนี้ชิงเดิมพัน7,700,000นะครับก็ เหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวเตี้ยนะครับเป็นเจอไก่เชิงที่ชนดีนะครับคู่ต่อสู้เก่งนะครับต้องยอมรับเสือดุตัวนี้ดีมากนะครับเก่งมากนะครับเสือดุตีไก่ชนดีปากไวมากนะครับหาช่องตีได้มากตัวนี้ก็เป็นก่อยที่อันตรายมากนะครับ ต้องยอมรับว่าเสือดุตัวนี้เก่งนะครับแล้วก็ เจ้าจอมโหดเนี่ยเป็นลูกแดงหล่อนะครับก็โดนบี้ดุดันก็อยู่มาได้วันนี้วัดกันที่ว่าน้ำเลี้ยงแล้วก็หัวใจนะครับหัวใจตัวนี้นอนแล้วนะครับ หมดยก4ทิ้งตัวนอนก็ถือว่า ผ่านวันนี้ผมได้ทดสอบสายพันธุ์แล้วว่าจิตใจแม่ลือลั่นเยียซิ่งแม่ลือลั่น กับเยียมอำเภอดำเนี่ยให้ลูกเหนียวแน่นแข้งดีนะครับที่ผสมกับแดงหล่อนะครับวันนี้ได้พิสูจน์สายพันธุ์แล้วว่าชนกันล้าน2ตัวถึงจะเสมอแต่ก็เป็นต่อ1ตัวเป็นรอง1ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นต่อก็ มีฝีมืออีกตัวหนึ่งก็ มีทางเรื่องเด่นในเรื่องของจิตใจและเบอร์แข้งนะครับขอบคุณครับที่ติดตามส.มีสุวรรณครับผมครับ